สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนี่ครับ Trailblazer นะครับติดตั้งฟิล์ม Nano Carbon Ceramic Maxxma ครับ เป็นฟิล์มนอกมืดในสว่างมองทางชัดเจนเทคโนโลยีนาโนนะครับ ทึบแสงด้วยคาร์บอนลดความร้อนด้วยเซรามิกครับ เป็นฟิล์มดีจริงบอกต่อนะฮะทัศนวิสัยดีมากๆครับสำหรับฟิล์มตัวนี้ ติดแล้วด้านนอกมืดนะครับ ปกป้องทรัพย์สินปกป้องคนภายในรถนะครับ ให้ความเป็นส่วนตัวสูงมากครับ ดำแบบนี้เลยนะครับดำสนิทเหมาะกับรถสีขาวจริงๆครับ ดูตัดกันเลยนะครับ ความเข้มของตัวฟิล์มตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันหน่อยครับว่าทัศนวิสัยไม่เปลี่ยนแปลงเป็นยังไงมาดูกันครับ ด้านในนะครับนี่ฮะ บานหน้าใช้เป็น BP 35 นะครับ เทียบกับ 40% เลยนะครับ ส่วนรอบคันใช้เป็น Black Panther BP 20 ครับฮะทัศนวิสัยคมกริบครับ ให้ความเป็นธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับนี่ฮะโลโก้ฟิล์ม เป็นแบบนี้เลยนะครับ ติดในเนื้อฟิล์มเลยนะฮะ โอเค ดูแล้วด้าน ในนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องสเปค ของการลดความร้อนสักหน่อยหนึ่งครับ แสงส่องผ่านนะครับสำหรับตัวนี้ 18.5 นะครับ แล้วก็ในส่วนของ รังสี UV กันได้ 99.9 เลยนะครับ ลดความร้อนรวมได้ 87.2 ครับ ลดความร้อนระดับ 80 ขึ้นไปนี่สุดยอดแล้วครับ บ้านเรานะฮะลูกค้าท่านใดใช้ Trailblazer นะครับ สนใจที่จะติดตั้งฟิล์ม Nano Carbon Ceramic แบบนี้ นอกมืดในสว่างมองทางชัดเจนแบบนี้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง YouTube นะครับ หรือ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ 0819537181 คลิปนี้นะลาไปก่อนสวัสดีครับ